สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆทรงหรูๆราคาหลักหมื่นนะครับคันนี้สวยมากๆนะครับใครที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นมาชมคันนี้นะครับสวยสมบูรณ์กว้างขวางนั่งสบายดูแลก็ง่ายอะไหล่ก็ไม่แพงครับคันนี้นะครับรถสวยมากๆ Center Lock Airbag ABS Disc Brake ครับชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับคันนี้ Disc Brake 4ล้อเลยครับกับ Nissan Sunny Super Neo นะครับเป็นตัวพิเศษนะครับเป็น 1.8 Auto นะครับปี 2003 รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวานะครับมินบุรีนะครับใครที่สนใจนะครับโทรเจรจาสอบถามได้เลยครับราคาสดนะครับ 89,000 บาทนะครับคันนี้เจ้าของเดิมเป็นพยาบาลนะครับดูแลรถดีครับสภาพรถสวยๆสีสันเงาฉ่ำดำดุแบบนี้ครับขัดเคลือบไว้เรียบร้อยนะครับสีสวย 100% ครับเบอร์โทรอยู่นี่นะครับไลน์อยู่นี่นะครับไปดูรถเช็ครถทดลองขับนะครับโทรได้ตลอดนะครับไลน์ไปก็ได้ครับรถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับสีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างครบสมบูรณ์ใช้งานได้ทันทีครับตัวนี้เขาเรียกท้ายแตงโมนะครับสำหรับ Neo ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับกว้างนั่งสบายครับลองชมดูนะครับรถสวยสภาพสมบูรณ์ราคานี้นะครับเจรจาต่อรองแจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับรถสวยสภาพดีนะครับคัดและเช็คนำมาฝากให้เรียบร้อยนะครับคลิกที่ชื่อคลิปนะครับจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมลองอ่านดูได้ครับรถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับรถทรงดีทรงหรูแบบนี้ในราคา 89,000 บาทนะครับภายในสวยหรูภายนอกก็เงาฉ่ำดูแลมาเรียบร้อยนะครับซื้อไปใช้ได้เลยครับมีประกันชั้น3ครับแล้วก็ภาษีปี 65 นะครับรถสวยสภาพพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนภาษีถูกต้องทุกอย่างครับไม่มีชนหนักการันตีให้ครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับรถสวยสภาพนี้ครับตัวนี้เป็น 1.8 นะครับ เครื่องฝาแดงนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอนนะครับการันตีสภาพดูแลมาเรียบร้อยนะครับคัดและเช็ครถสวยมาส่งต่อนะครับใครอยู่ใกล้มินบุรีนะครับไปขับวนได้เลยครับในหมู่บ้านนั่นแหละครับรถสวยสภาพนี้นะครับงามๆครับไปดูรถตรวจสอบได้เลยครับมีที่วางแขนมาให้ด้วยนะครับมีที่วางแก้วด้วยครับทรงหรูๆแบบนี้ในราคา 89,000 บาทนะครับรถสวยกว้างนั่งสบายใครที่ไม่มั่นใจหรือไม่รู้จะหาอะไรกังวลว่าจะหายากบอกเลยว่า Neo อะไรเยอะอะไรถูกนะครับเข้าไปศึกษาได้ครับใน Neo ขับในแฟนเพจ Facebook นะครับจริงๆแล้วเขาก็เป็นรุ่นที่เป็นแท็กซี่นะครับแต่ตัวนี้เป็นรถบ้านแท้นะครับฉะนั้นที่ผมอ้างว่าเป็นแท็กซี่ก็คืออะไหล่มันจะเยอะครับดูแลง่ายครับและสำหรับนิสสันเนี่ยเขาจะใช้กันได้หลายตัวในภายในก็งามมากๆนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์ซ้ายขวาหน้าพับไฟฟ้านะครับสวยๆงามๆแบบนี้นะครับชอบใช่ชมเช็คดูรถตรวจสอบได้เลยครับนี่ครับงามๆมากๆครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้ 89,000 บาทคุ้มกับเม็ดเงินท่านแน่นอนนะครับในราคานี้สภาพนี้ได้ปี 2003 ภายในสวยๆนะครับตกแต่งลายไม้จากโรงงานนะครับ Center Lock Airbag ABS Disc Brake 4ล้อครับระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับสวยจริงครับคันนี้อยากให้สมาชิกได้เอาไปใช้งานนะครับ โทรเจรจาสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่นี่ไลน์อยู่นี่นะครับ โทรได้ตลอดนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนนะครับ ขับกลับบ้านได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับนำมาฝากนะครับ ไปดูตัวจริงนี่เงาตาแตกเลยนะครับ รถสวยมากๆครับสีเต็มร้อยนะครับ ลองชมดูเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ